นี่ครับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับก็ มีใครกันบ้างครับที่เข้ารหัสไม่ได้นะครับก็ผมหนึ่งคนนะครับที่เข้าไม่ได้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ Roblox กำลัง เขาเรียกว่า เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ error อะไรสักอย่างเนี่ย เราใส่รหัสถูกแล้วนะแต่มันบอกว่า มันมีบางอย่างที่ผิดพลาดนะครับนี่นะ มีบางสิ่งบางอย่าง กับอุปกรณ์ลองมาอีกครั้งนะครับก็ คือ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหายตอนไหนนะครับเพราะว่า ต้องไปดูที่ช่องอื่นด้วยนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับทำไมมันเข้าไม่ได้นะครับซึ่งผมก็ไปหามาแล้วนะครับ มันก็คือ ยังไงอะ มันก็คือแบบ Roblox อาจจะโดนแฮ็กหรืออะไรสักอย่างนะครับ หมายถึงทาง Roblox นะครับผมเวลาเราเข้า รหัสเราไม่ได้นะครับพอมันบอกว่ารหัสไม่ถูกต้องหรือแบบ มีบางสิ่งบางอย่างในอุปกรณ์ของคุณที่ผิดพลาดนะครับ ไป ก็ เดี๋ยวถ้าได้นะครับหรือมีข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ที่จะมาบอกว่ามันเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเตือนนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาบอกกันเนาะใครที่เป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทำไมเสียงกูเป็นอย่างนี้ <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกดื้อ